ช็อตระเบิดทรายข้างกรีน อาจจะยากสำหรับนักกอล์ฟบางท่านนะครับ วันนี้ผมมีโปรระดับ China แอล พี จี เอ Tour แล้วก็ Thai แอล พี จี เอ Tour จะมาช่วยแนะนำวิธีการระเบิดทรายข้างกรีนนะครับ โปรท่านนั้นก็คือโปรมีน มนัชยาซีมากรครับโปรมีนครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการระเบิดทรายข้างกรีนเนี่ยระยะประมาณ สิบห้า หลาเนี่ยมันมันสำคัญอย่างไรครับสำหรับโปรมีน
ค่ะ ก็สำหรับมีนะคะ การระเบิดทรายเนี่ยมันเป็นทั้งการ save แต้มไปในตัว แล้วก็การทำแต้มไปได้ด้วยค่ะ
อืม
คือถ้าเราตกทรายเนี่ยเราระเบิดไปพัตต์เดียวผ่า แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราระเบิดไปแล้วลงเนี่ยแปลว่าเราได้แต้มเลยนะคะ
เอาเอาถึงลงเลย
มีทั้ง eagle แล้วก็เบอร์ดี้นะคะระเบิดทรายเนี่ย
อืม นี่แปลว่ามั่นใจเยอะมาก
แล้วก็ มั่นใจค่ะ เพราะว่าถ้าเลือกนะคะ ระหว่าง rough กับบังเกอร์ เลือกบังเกอร์ค่ะ
อืม ท่านผู้ชมครับ
มั่นใจค่ะ
ผมบอกเลยครับ ถ้าเรามั่นใจถึงขนาดโปรมีนนี้สามารถที่จะระเบิดทรายและมั่นใจกว่าขอบกรีนนะครับ ตรง rough นี่นะครับ เทคนิคของโปรมีนที่จะมาช่วยเล่น bunker shot ให้ดีนั้นเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ อ่ะโปรมีนเรามาเริ่มช็อตระเบิดทรายข้างกรีนระยะ สิบห้า หลากันเลย
ค่ะ ระยะ สิบห้า หลาส่วนใหญ่มีนก็จะเลือกใช้ loft ห้าสิบแปด องศานะคะ แล้วก็ขั้นแรกเลยเนี่ยขยี้เท้าลงไปให้ให้แน่นที่สุดค่ะ เพราะว่าเราต้องการความมั่นคงในการระเบิดทราย เปิดยืนนะคะค่อนข้างที่จะเปิดไปทางซ้าย หน้าไม้เปิดสุดเท่าที่จะเปิดได้เลยค่ะ แล้วก็เวลา backswing จะขึ้นตามแกนลำตัวนะคะ โดยที่มีเนี่ยจะรู้สึกว่าขึ้นออกนอก
อืม
แล้วก็เวลาที่จะตีอะค่ะ จะพยายามหลังลูกเนี่ยสักคืบหนึ่ง แล้วก็เวลาที่ลงผ่านลูกไปแล้วนะคะ ความเร็วในการตีเนี่ยจะไม่ลดลง
อ่ะ
จะเท่าเดิม
ใช่เพราะฉะนั้นหลังจากที่
ค่ะ
set up แล้วเนี่ยสองอย่างเลยที่โปรมีนพูดนี่ถือว่าสำคัญมากนะท่านผู้ชมครับ ก็คือลงเนี่ยให้ประมาณคืบหนึ่งหลังลูกเพื่อจะให้ทรายอุ้มลูกออกมานั่นคือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือว่าเวลาอยู่ในทรายหลายคนชอบแบบตีเหยาะหรือพยายามที่จะช่วยให้ลูกมันออกมา
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
แต่สิ่งที่โปรมีนทำก็คือพยายามที่จะ
ใช่ค่ะ
speed up และทำให้ความเร็วนั้นสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ
อ่าดีมากเลย
มันจะช่วยในการเพิ่มสปินด้วยค่ะ
ใช่ใช่ถ้างั้นเดี๋ยวลองสาธิตให้ดูเลยครับ
ได้ค่ะ
อืมเสียงดี เยี่ยมอ่ะโปรมีนระเบิดทรายข้างกรีนจากระยะ สิบห้า หลาเนี่ยขึ้นมาเหลือ สาม ฟุตเนี่ยเป็นระยะ
ค่ะ
tap in นะ
tap in ค่ะ
อ่ะถือว่าเป็นผลงานที่ดีมาก ทีนี้โปรมีนลองฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับสำหรับเรื่องของการระเบิดทรายข้างกรีนเนี่ย
ค่ะ ข้อแรกนะคะ ก็จะต้องพยายามเปิดใบอะค่ะ คือเปิดหน้าไม้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเปิดได้ ข้อที่สองต้องพยายาม set up เนี่ย เวลายืนเนี่ย ให้แนวเท้ายืนเปิดนะคะ เปิดไปทางซ้าย ข้อที่สำคัญที่สุดนะคะ คือเวลาตีไปแล้วเนี่ย พยายามอย่าให้แรงมันผ่อน ก็คือให้แรงเนี่ยความเร็วสม่ำเสมอเท่ากันค่ะ
อ่ะก็คือ key point สุดท้ายถือว่าสำคัญมาก
ใช่ค่ะ
คืออย่าให้ speed เราผ่อน
ใช่ค่ะ
นะไอ้ตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ท่านผู้ชมทางบ้านสามารถเอาไปซ้อมได้นะครับ และแน่นอนถ้า
ใช่ค่ะ
เราได้ฟังโปรมีนเรียนตอนต้นรายการเลยเนี่ยถ้าเราเล่นข้างกรีนได้ดีเนี่ยในบังเกอร์นะดีไม่ดีเนี่ยดีกว่าชิปข้างกรีนอีก
ใช่ค่ะใช่
แต่ต้องหมั่นซ้อมถูกไหม
ต้องซ้อมเยอะค่ะ
อ่ะและแน่นอนนะท่านผู้ชมครับถ้าเราเอาเทคนิคของโปรมีนเนี่ยไปลองซ้อมดูนะครับแล้วหมั่นซ้อมระเบิดทรายข้างกรีนนะครับเราก็จะสามารถทำสกอร์ได้ดียิ่งขึ้นครับไปลองทำดู